สวัสดีค่ะ พี่ๆจ๋าวันนี้แอดมินนะคะจะมาแนะนำนะคะตัว Deestone Stormz ค่ะ เป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Deestone ค่ะ ตัวนี้เป็น Stormz RS ค่ะ รวดเร็วโดดเด่นโดนใจต้อง Stormz RS เท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นแก้มขาวนะคะ มีทั้งแก้มขาวและแก้มดำค่ะ ตัวนี้เป็นแก้มขาวนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้นะคะดีไซน์พิเศษเลยค่ะเม็ดสีพิเศษนะคะ ไม่ต้องกลัวการหลุดล่อนเลยนะคะ ไม่หลุดล่อนแน่ๆค่ะ สีติดทนยาวนานเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะเป็นหน้ายางของเขานะคะที่ช่วยในการรีดน้ำได้ดีค่ะนะคะ ตัวร่องพิเศษของเขานะคะ หน้ายางค่ะดอกยางเรียงตัวนะคะ พิเศษเลยนะคะ ช่วยเสียงรบกวนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยึดเกาะติดถนนนะคะ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพี่รับรองค่ะครบแน่นอนค่ะ สายเท่สายซิ่งสายสปอร์ตไม่ควรพลาดเลยนะคะแอดมินแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เรามีตะกร้าด้านล่างนะคะ พี่หรือว่าติดต่อทักหาแอดมินได้เลยนะคะ เรามีราคาดีๆ ราคาพิเศษให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ T TIREAUTOPART ค่ะ